สวัสดีครับทุกคน รอบที่แล้วคุณได้เห็นการเปิดตัวใหม่โดรน DJI ตัว Air สาม ไปแล้ว และนี่คือ DJI ตัวใหม่ Action สี่ ที่เพิ่งมาใหม่เช่นเดียวกัน ซึ่งความพิเศษเขาบอกว่าตัวนี้มันดำน้ำได้ลึก สิบแปด เมตร โดยไม่ต้องใส่เคสอะไรเลยนะ จะจริงไหม ผมเอาไป test ให้ด้วยนะ ครบหมดแน่นอน เดี๋ยวไปดูเต็มๆในทริปนี้กันดีกว่า
ไอ้หอยนี่เขาจะมาแฝนประมาณสามเดือน แล้วหอยจะมาเกาะเอง แล้วเราไปเลี้ยงต่ออีกปีเลี้ยงอ่างศิลา
ตอนนี้นะครับฝนตกเละเลยนะ โอ้โห ฝนตก อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะของตัวตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็คือเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นิ้วเพื่อให้เราได้คุณภาพ video ที่มันดีขึ้นจริงๆเวลาเราถ่ายที่แสงน้อยนะครับ ซึ่งแน่นอนเขามีโหมด Horizon Steady นะครับที่ทำงานได้นิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เวลาเราใช้ช็อตอย่าง Dolly In พวกนี้นะ อีกอันหนึ่งที่ชอบมากบอกเลยก็คือระบบแม่เหล็กที่เขายังมีอยู่จากรุ่นเดิมจะแนวนอนแล้ว flip กลับมาเป็นแนวตั้งได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญค่อนข้างจะแข็งแรงและก็ทนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงท่าเรือกันที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่เอากล้อง Osmo Action โฟร์ ตัวใหม่ไป test ดำน้ำกัน ก็เดี๋ยวลองไปดูจุดที่เขาเตรียมอุปกรณ์ที่จะดำน้ำกันดีกว่าเนาะ ทุกคนก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอุปกรณ์มานะครับ บางคนถ้าไม่มีก็มาเช่าได้นะฮะ ก็ set up อุปกรณ์ของตัวเองเรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ก็เรือพร้อมออกกัน
เรือลำนี้นะครับ มีสองชั้นนะครับ อันที่เราอยู่คือชั้นสอง
ก็อันนี้เป็น dive แรกนะครับ ต้องบอกว่าครั้งแรกในชีวิตเลยที่เอากล้องลงมาโดยไม่มีเคสกันน้ำถามว่ากลัวไหมต้องบอกตามตรงว่ากลัวนะฮะว่าจะไม่มีโอกาสได้กลับเอาฟุตไป review ให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในระยะ ห้า เมตรนะครับ ก็ถือว่าตื้นๆอยู่ และเราลงมาเกือบจะ สิบ เมตรแล้วฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเออค่อนข้างจะเริ่มตื่นเต้นแล้วนะ เพราะมันเริ่มลึกลงมา จริงๆน้ำในช่วงนี้ก็ถือว่าขุ่นนะครับ เพราะมีพายุเข้าด้วย แต่ว่ากล้องก็ถือว่าทำงานได้ดีเลย เพราะว่ามันไม่ต้องใส่เคสกันน้ำด้วยแหละ อีกอันนึงที่สำคัญมากนะครับ ก็คือการที่เขามี สิบ บิต D-Log M มาแล้ว แน่นอนว่าสำหรับในการทำงานเอาไว้เกรดสีหรือว่าในการที่เอาไปปรับแต่งอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรามีไฟล์ที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญจริงๆของเจ้าตัวนี้นะ dive แรกผ่านไปแล้วนะครับผม ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหานะ แต่ว่า dive แรกมันลึกประมาณสัก สิบ เมตร ยังไม่ลึกเท่าไหร่นะ ก็เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ แล้วก็เช็ค dive กันก่อน นะ เดี๋ยวตอนนี้ขอขึ้นเรือไปพักก่อน น้องเพลงก็ทำการอ้วกไปเรียบร้อยแล้ว เมาไหม
ไม่เมา
ไดต่อไปเราจะไปไดชื่อว่าองหลังซึ่ง dive site นี้ก็จะลึกกว่าเดิมนะครับ ประมาณ สิบ กว่าเมตรขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่า Action โฟร์ จะทำงานได้ดีไหม ในนี้แน่นอนจะลึกลงมาอีกนะครับ ซึ่งเราเริ่มขยับลงมา ที่เกือบเกือบสิบ เมตรเหมือนเดิมแล้ว และยังลงต่อมาเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่าการทำงานใต้น้ำประสบการณ์คือกดปุ่มต่างๆ เลื่อนดูไม่มีติดขัดอะไรเลยนะฮะนี่คือจุดเด่นที่สุดของ DJI Action ที่มีระบบการทำงานที่เสถียรที่สุดเลยนะครับ ในกล้อง Action Camera สำหรับผมนะ และในที่สุดก็ลงมาถึง lead ที่ สิบแปด เมตรกว่าๆจริงๆ เรามีลงไปลึกกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ประมาณสักตีสักยี่สิบ เมตร ซึ่งน่าจะเป็นกล้อง action ที่ลงลึกที่สุดในตอนนี้แล้วเนาะที่ผมเคย test มา คือเราจะรู้ว่าถ้าเวลาเรามาเที่ยวทะเลมา free dive snorkel หรืออะไรประมาณนี้เราไม่จำเป็นจะต้องใส่เลยเอาอยู่ได้สบายๆเลยนะครับ คือขึ้นมาแล้วก็คุยกับกล้องได้เลย เพราะปกติถ้าใส่ housing มันจะไม่มีเสียงใช่ไหม แต่อันเนี้ยก็ยังมีเสียงที่แบบเราคุยได้อย่างเงี้ยพอขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ housing ไม่ได้ใส่ เมื่อกี้ลงไปลึก สิบแปด เมตรด้วยใส่เอาไว้
ใช่ครับ
พอดีเลย สิบแปด เมตร ก็ต้องบอกว่าโดยรวมของ DJI Action สี่ ตัวนี้นะครับ ก็พัฒนามาในเรียกว่าในทุกๆด้านละกัน เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ให้มันมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงใต้น้ำที่เราไป test กันเรียกว่าเกือบ ยี่สิบ เมตรเลยนะ ที่เราดำแทงลงไปนะฮะ คือสำหรับใครที่ใช้รุ่น Action สาม อยู่มันอาจจะไม่ถึงขนาดว้าวจะต้องเปลี่ยนเป็นสี่เลย แต่สำหรับคนที่กำลังมองหา Action Camera ใหม่สักตัวหนึ่งสำหรับผมเรื่องของ User Experience ผมมองว่านี่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ในยุคนี้นะตอนนี้การใช้งานความคล่องตัวความเสถียรของตัวกล้อง ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำหรือว่าอยู่บนบกนะครับ ให้เป็น best of um, user experience เลยสำหรับ Action Camera ตัวนี้นะ ในความรู้สึกผมต้องบอกอย่างนี้ แล้วเจอกันครับ